สวัสดีครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กลับทางหมุนมอเตอร์นะครับ forward reverse แล้วก็ stop นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์กลับทางหมุนของมอเตอร์ AC นะครับ เวลานำไปใช้งานก็จะต่อกับ magnetic contactor นะครับ หรือ contact relay นะครับ เพราะว่าสวิตช์ตัวนี้ มีขนาดอยู่ที่ 3 แอมป์นะครับ 250 โวลต์ ในทางกลับกันเราก็สามารถใช้สวิตช์แบบนี้นะครับ เอามาต่อกับทางหมุนมอเตอร์ DC ได้นะครับ ก็ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อไว้เช็คมอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงนะครับ ก็สามารถใช้สวิตช์ในลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ forward reverse ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แต่เวลานำไปใช้เช็คกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับ เราก็จะเอาตัวคีบตัวนี้ไปต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ในการต่อที่ทำไว้นะครับ ก็คือถ้าเรากด stop ตรงนี้ค้างไว้นะครับ สวิตช์ทั้ง reverse forward จะไม่ทำงานนะครับ เมื่อเราปล่อยสวิตช์ stop นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ อันนี้ก็จะเป็นประเภทสวิตช์อีกแบบหนึ่งนะครับ เราสามารถมาต่อกับทางหมุนมอเตอร์ DC ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกสวิตช์หนึ่งนะครับ ที่ใช้เป็นสวิตช์โยก 6 ขานะครับ on off on นะครับ ก็นำมาต่อกับทางหมุนมอเตอร์ DC นะครับ ใช้เช็คกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้นะครับ ในงานช่าง ตรงปลายตรงนี้ก็จะเป็น หางปลาทองเหลืองไซส์เล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะพอดีกับขั้วของมอเตอร์ พอดีนะครับ ไซส์นี้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปทั้งสองขั้วเนี่ยนะครับ ก็จะพอดีกัน ก็จะตรวจสอบกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับ ของมอเตอร์นะครับ ก็ทำให้งานสะดวกขึ้นนะครับ ส่วนตัวคีบ2ตัวนี้ก็จะนำไปคีบกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้อะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ต่อเข้ามาเพื่อจ่ายไฟให้กับตัวหนีบ2ตัวนี้นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ สวิตช์ตัวนี้ทำไว้2แบบนะครับ ในการแหล่งจ่ายไฟเข้ามาในกล่องสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวคีบอันนี้นะครับ ทางด้านตัวจ่ายไฟเราก็จะใช้ปลั๊กเสียบเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อจ่ายไฟเข้ามาที่ในนี้นะครับ ก็คือจะมีอยู่2แบบนะครับ สวิตช์ตัวนี้แหล่งจ่ายไฟ ปลายสายเราก็จะนำตัวคีบ2ตัวนี้นะครับขั้วบวกขั้วลบไปหนีบเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เพื่อจ่ายไฟเข้ามานะครับ ส่วนทางด้านออกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ไปเสียบกับขั้วมอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับ ที่เป็นหางปลาทองเหลือง และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือโดยการใช้อะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ จ่ายไฟเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้จ่ายไฟได้2แหล่งจ่ายนะครับ ก็คือจ่ายจากแบตเตอรี่เข้ามา หรือจ่ายจากปลั๊กอะแดปเตอร์นะครับ จ่ายเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้ทั้ง2อย่างนะครับ ในการตรวจเช็คกระจกไฟฟ้าขึ้นลง อันนี้ก็จะเอาไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์นะครับ 2 แอมป์มาเสียบที่ตรงแหล่งจ่ายตรงนี้นะครับ สวิตช์6ขา on off on ตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้สวิตช์แบบนี้ก็ได้นะครับ 6 ขาเหมือนกัน แต่การใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเด้ง ก็คือกดแล้วพอเราปล่อยมือแล้วเด้งกลับนะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง2อย่างนะครับ การต่อสายก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นประเภทสวิตช์นะครับ ที่ใช้ในการกลับทางหมุนมอเตอร์ 1 เฟสนะครับ 220 โวลต์ ขนาด 1 แรงและครึ่งแรงนะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้ Magnetic Contactor นะครับ หรือ Contact Relay นะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่เกินขนาด 1 แรงนะครับ สวิตช์พวกนี้ก็เหมาะที่จะใช้เป็นงาน DIY สำหรับงานช่างได้นะครับ แต่ถ้ามอเตอร์เกินขนาด 1 แรงนะครับ ก็แนะนำให้ต่อผ่าน Magnetic Contactor หรือ Contact Relay นะครับ อย่างกล่องสวิตช์อันนี้นะครับ ก็จะใช้ สวิตช์โยก 9 ขานะครับ on off on นะครับ ในการกลับทางหมุนมอเตอร์ได้นะครับ ทั้ง 1 แรงและ ครึ่งแรง โดยที่ทิศทางการหมุนของมอเตอร์ก็ถูกทางนะครับ และกล่องสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบกดจมนะครับ forward stop reverse นะครับ และทิศทางการหมุนก็ยังคงเป็นอันเดียวกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาสับสายนะครับ ระหว่างมอเตอร์ 1 แรงและครึ่งแรงนะครับ ส่วนสวิตช์อันนี้ก็จะเป็นแบบ selector นะครับ ก็คือ 102 นะครับ ก็นำมาใช้ต่อเป็น forward reverse นะครับ ก็สามารถต่อกับ 1 แรงและครึ่งแรง โดยที่ทิศทางก็ยังถูกต้องอยู่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสับสายอะไรนะครับ ทิศทางการหมุนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ระหว่าง 1 แรงกับครึ่งแรงนะครับ forward reverse ส่วนสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์แบบ 3 จังหวะนะครับ หรือเรียกว่าเป็นสวิตช์ selector อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถต่อใช้กับ 1 แรงและครึ่งแรง โดยที่ทิศทางการหมุนก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ forward reverse นะครับ ก็ไม่ต้องไปกลับสายอะไร ก็ยังคงหมุนถูกทิศทางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นประเภทสวิตช์ที่เราสามารถนำมาใช้งานได้แบบไม่ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถต่อใช้ได้เลยสำหรับงานช่าง DIY นะครับ